อ่ะ ถึงแล้วซากุระบาร์ คือ เป็นสถานบันเทิงที่ดังเนาะ
อืม
ซากุระบาร์
เดี๋ยวนี้ก็ยังดัง
อืม ตอนเย็นใช่ไหมคนเยอะ
ใช่ เราไม่ได้เดินทักทีไงเข้าแต่ห้อง
เอ้ย โซนนี้แบบเป็นบาร์เป็นอะไรเยอะ
โซนโซนบาร์คนนั่งดื่ม
โซนผับโซนบาร์แบบเนี้ย
โซนผับโซน อ่า
ตรงนี้เลย มินิมาร์ท
เห็นคาเฟ่อะไรในเวียง เวียงจันทร์หรือวังเวียงที่มันมีรถ เอ่ออะไรวะ ที่เขาให้ถ่ายรูปอ่ะ
อ๋อ
บนภูเขาอ่ะ
ไม่รู้ที่มันเป็นเหมือนรถแลมโบอ่ะ
อืม
เหรอ
อืม
มีเหรอ
พี่เข้าไปดูดิ
อืม
โอ้
ดังมากเลยตอนนี้
อู้
ฮิตมากเลย
ดูนะ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
อยากกินทุกร้านเลย
โอ้ยกลิ่นเฟอกลิ่นเฟอหอมมากเลยนะ
อืมกลิ่นหอม
แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศเลยโอ้โหมีโรงแรมดังด้วยนะอมรี แบบ
รู้จักแต่อมรินทร์
อมรี เป็นโรงแรมระดับโลกนะถ้ามี
เหรอ
เหรอ
ทุกประเทศทุกเมืองอะที่
อืม
เมืองท่องเที่ยวอะ
ไทยเรามีไหม
มีก็อมรี
พอ
อมรีบ้านเราก็ดังเนี่ยตายมีพัทยาภูเก็ตกรุงเทพเมืองเมืองหลักๆอ่ะขอนแก่นยังมีเลยมั้ง
โอ้
เมืองของนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเหรอ
เออเออเมืองท่องเที่ยว
เมืองหลัก
สมัยก่อนถ้าแลกเงินกันเยอะเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยแลกไงเขาโอนเอา
อืม
เพราะมันรับโอนได้เขาของไทยก็โอนได้เนาะ
ครับ
มันง่ายไงก็เลยตู้พวกนี้ก็เลยอาจจะลดน้อยถอยลง
ว้ายสระว่ายน้
อู้มีดาวว่ายน้
อืม บาร์ พูลปาร์ตี้ไง ถ้าถ้าเป็นแถวภูพัทยาก็จะมีไอ้บอลลูนนะบอลลูน
ำครับ
ต้องหา
ำนวดนวดพี่ชานนวดเปล่า
นะ ใกล้แล้วแหละใกล้จะเมื่อยแล้ว
อืม
แปดหมื่นกีบ
แปดหมื่นกิบก็เท่าไหร่เอาถ่ายติ๊กตอกติ๊กตอกร้อยหก
แปดหมื่นกีบ
แปด
สิบ
ไอ้แปดสิบบาท
ร้อยหกสิบ
เอ้ยร้อยแปดสิบ
ร้อยหกสิบดิ
เหรอ
อ้าวเหรอนึกว่าร้อยแปดสิบ
โรงแรมสวยดีว่ะ คิดว่าน่าจะเดินตรงนู้นลงไปได้
อามารีโอ้นี่
ถ้าซื้อขนมหน่อยนะโทรศัพท์
นี่ นี่
เป็นตะกีล่า
โซนนี้ของกินของขายของอะไรก็เยอะ
เออ
ก็มันอยู่แถวโรงแรม
อืม
คือไอ้ไอ้แชมพูที่เป็นซองๆที่นี่ยังมีแล้วบ้านเรามันหายากเลยเนาะ
แถวผับ ใช่ที่บ้านเราไม่ค่อยมีแล้วที่
อืมไม่มีแล้วแทบไม่มีเลย
แทบแทบไม่มีอ่ะหายาก
แชมพู
อืม
ซองละ
จะมีก็ตามแบบ
เป็นซองเป็นซองแบบเนี้ย
สองอ่ะ
แบบซองอ่ะตามไทยจะมีแบบโรงแรมอะไร เอาไว้ให้ใช้
มันแถวนี้มันก็จะเป็นขวดด้วยซ้ำไปมันจะไม่เป็นนี่
อืม
ส่วนน้อยแล้ว
ขวดเล็กๆอ่ะเออ
ใช่ เป็นขวดแล้วเป็นปั๊มหัวกดเนาะ
เออเนี่ยเสื้อเอาอีกไหมเสื้อลาวเสื้ออะไร
กลัวว่ามันจะใส่ไม่ได้
ยังยังเล่นครับ
นะ
ฮะเพิ่นถามมีรถแล้วบ่
ชุดเขาสวยนะ
ดูโอ้โหโรงแรม
โอ้โหโรงแรม
รถนะ
ถ่ายถ่ายเหมือนเหมือนเรามาพักโรงแรมอมารีไงไม่รู้นะ
เออเท่าไหร่เนาะ
โอ้น่าจะสามพันแล้วมั้งอย่างต่ำ
ออกคืนอะไรเงี้ยเหรอ
เออ
อืม
ทุกวันนี้มันก็ประมาณร้อยเหรียญ
อ๋อ คืนละประมาณร้อยเหรียญ อันนี้เราจะไปไหนนะ
กลับบ้านแต่เราเดินเที่ยวเฉยๆไง
อ๋อ
เหมือนถ้าถ้าอยู่พัทยาก็เหมือนเธอเที่ยวรอบชายหาด
ครับ
คนอื่นก็ไปเที่ยวหมดแล้วแล้วบางคนก็ยังไม่ตื่นไง
อืม
เราก็ดันตื่นแต่เช้า นี่เขาก็เริ่มออกกันแล้วเนี่ยบางคนก็เช่าจักรยานขี่ รถใครรถคุณปะวะ
ฮะ
มาดาชูเปล่า
ไม่ไม่ใช่รถผมรถผม
เออของคุณมันฟอร์ดเออ
ฟอร์ดสิฟอร์ด
เหมือนว่ารถเรามันเปลี่ยนสีได้ตลอดเวลาเลยเนาะ
เออพี่ชัน รถรถที่ผมน่ะรถผมอ่ะเหมือนมันเปลี่ยนสีได้อ่ะ
จริงเหรอ
เออโดนแดดสีหนึ่งพัดลมสีหนึ่งจอดอยู่เฉยๆสีหนึ่ง
เหมือนมัน บางทีสีเทา บางที สีแบบ น้ำตาล
บางทีสีออก
มันก็คงอย่างนั้นแหละ
บางทีแบบทองทองบ้างอ่ะ
ดำๆบางทีสีคราม
เออ
บางทีสีทอง
เออ
มันเปลี่ยนสีมันจิ้งจกเลยเนาะ
เออมันรถผมก็ยังงงเอ้ารถอันนี้มันเปลี่ยนสีได้
เออ
เออ
แล้วเป็นเพราะสีที่เขา ที่เขาทำสีหรือเปล่า
อืม นี่รถมาจากเวียดนามเนี่ย
อืม
เออนี่รถเวียดนาม
อืมรถมาจากเวียดนาม
เนี่ย
ยังไงล่ะโอนเงินได้
เออ นี่รถอย่างนี้มาจากเวียดนามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ เอาถ้าอ้อมกลับทางนี้ผมก็ไม่ได้กินอะโวคาโดผมสิ
ก็ร้านอื่นก็เยอะแยะ
เอาเหรอ ก็ไปกัน เดินชมเมืองวังเวียง วู้ผู้เข้า
ตรงเหรอ
ฮะ
โอ้เพลงเพราะมากเลย
ตรงก่อนก็ได้ฮะ
คุณมีแค่ดนตรีเองนะ โอ้
<laughs>
เพราะ
เพิ่งมีแค่ดนตรีเพลงเพราะซะแล้วดนตรีเพิ่งขึ้น
เลยก็เตือนไงว่าเพลงเพราะมาก
อันนี้ร้านซ่อมเนาะร้านร้านซ่อมรถ
ไทยหรือเปล่าเนี่ย
ตามไทยหมดแล้วเดี๋ยวนี้ไทยอย่างนี้เนาะ
เอาที่เสกป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไทยฮิตฮิตรถพวกนี้กันเยอะเนาะ
ใช่
สมัยก่อนฮิต ที แซด อาร์
เออ
เซอร์พิโก้
เดี๋ยวว่าเข้ามา มอไซค์เนาะเข้ามาก็คือคนละสองพันคันละสองพัน
อืม
ที่เข้ามาได้ เขาจะจัด
ทริปทัวร์
จัดทัวร์ให้
ผมว่า ผมว่าถ้าถ้า
ซื้อเออหมายถึงซื้อทัวร์เออแบบซื้อทัวร์
อืมผมว่าถ้าถ้าจะ
คนเดียวก็ทำได้
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เป็นเซเว่นเลย
ผมว่าถ้าเสียอย่างนั้นอ่ะผมว่ามาเช่ารถมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งต่างเมืองดีกว่า
อืม
เนยเหมือนที่เราเช่าตรงนั้นอ่ะ
ใช่
บอกกระจายไปเลยห้าวัน
อ่าฮะ
แล้วก็เที่ยวยาวไปเลยมันจะขี่ไปไหนอยากขี่ไปไหนก็ได้นะพูดถึงอ่ะ
ครับ
เช่าหลายๆวัน
โอ้
อู้เนี่ยพี่ซัน
สวยสวยพี่ชา
ไหน
ลงไปดูไหม
ลงไปดิลงไปดิลงไปดิ
ไหน
มีทางลงมีน้ำ
นี่ไง
ไปไปดูน้ำดูน้ำระวังรถรถ
มีน้ำ อุ้ยถ่ายก่อนดีกว่า
เราไปดู
ก็ไอ้น้ำเมื่อวานนี่แหละ
แต่มันอยู่จุดไหนแค่นั้นแหละ
โผล่ไปก็จะเห็นเขาซ่อมเรืออยู่ไง
อ๋อ
โอ้ยมีเสาอากาศอยู่นี่ เหมือนเราไปเที่ยวทะเลไงไม่รู้เนาะ
เออ
บรรยากาศแบบเดินมาเที่ยวทะเลกันนะพี่ต้นอะไรบ้านเรามีป่ะวะแบบนี้
ไม่มี
ต้นพูเนาะคล้ายๆพูเนาะ
คล้ายๆใบชะพู
พูด่างป่ะวะ
ใบชะพูด่างบ่
เออก็พูมันใบมันต่าง
เฮ้ยตะขบก็มีเหมือนบ้านเราเลยเนี่ย
โอ้โห
ต้นตะขบ
แม่ไม่ใช่อยู่กันคนละทวีปพี่
เหรอ
อยู่ติดกัน
อเมริกามีไหมต้นตะขบเนี่ย
ไม่น่าจะมีนะ
อ๋อเหรอไม่น่าจะมีนะ
ใครเป็น เอฟ ซี น้องโกโกไลท์นะ เม้นมาหน่อยว่าต้นตะขบในอเมริกามีหรือเปล่า
เออบอกผมหน่อย อเมริกามีไหม
มีทุกที่แหละ
Good afternoon Non ti ricordi dove โอ้คนฝรั่งเศสเขาไม่นุนกับเรา
<laughs> ไปอัต
โอ้ยโรงแรมสวยมากเลย
ไปอัตนูนผิดซะแล้ว
อ๋อ
เออ
โอ้บันไดสิขึ้นไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
หงสาเมืองเดิมอุดมชัย โอ้
อุ้ยเดินลงไปได้
ได้เล่นน้ำได้
ปะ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 
ยิ้มเรือ
อืม
เขาใส่ขาสั้นอยู่
เขาก็เล่นไป ได้เลย
ไม่ต้องยืมเรือหรอกเดินลงไปน้ำตื้นๆเอง
เฮ้ยมันเป็นตะไคร่น้ำอ่ะ น้ำเหมือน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 มันไหลฝั่งนู้นเนาะ
เหมือน
อู้
เหมือนเหมือนโซนนี้แบบคน
ปะตาดูดิ
ไม่ค่อยเท่า
เฮ้ยตรงนี้
โคตรสวยมากเลย
ไหร่อ่ะ
เรานั่งเรือถ่ายรูปได้เขาไม่ว่าหรอก
นี่
อืม
เหมือนในหนังเลย
สวย
เออเนี่ยให้ให้มันพ้นสายไฟเนาะตรงนี้เนาะ
เนี่ยเห็นเด็กๆเขามาเก็บปลาปักเป้าแถวๆนี้แหละใช่ไหม
ใช่
ก็เดี๋ยวสักครู่ก็เลิกถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายรูปให้ผมด้วยนะครับ
ครับผม
<laughs> เพราะผมอยากได้รูปตรงนี้มากเลย
ได้เลย โอเคใกล้เดี๋ยวก็ใกล้ครบเวลาแล้ว
ทำท่าทำท่านั่งเรือไง
ลงได้เปล่า
อืมแต่ตรงที่เรากินน่าจะ
ได้
ตรงนี้หรือเปล่าที่มันลึกๆอ่ะ
ไม่
ไม่ก็ตรงนั้นที่เด็กน้อยเดินข้ามเมื่อวานเนี่ยที่เราขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยแต่มุมนี้สวยมาก
เฮ้ยไม่แต่แต่ตรงที่เรากินอยู่ตรงนู้นนะทางนู้นเลย
ใช่ ตรงนี้น่าจะลึกอยู่
ลงไปดูมาล่ะอันนี้คืออะไร
แต่
แม่น้ำซอง
อันนี้เป็นเหมือนบ้านเราอะแหละ
สลายไงสลายสลายบ้านเรานั่นแหละ สลายที่มันสูงๆอ่ะ
ลงไปได้นะ
ไปไปลงไปได้
อ่ะก็
ลงเปล่า
ลงได้
อืม
อึ๊บอ่ะ
ลงน้ำมานะ
เราลงน้ำบ่ก็น่าจะเหยียบลงได้มั้ง
เดี๋ยวพา เอฟ ซี ลงไปดูน้ำก่อนนะ
แล้วจะใส่รองถุงเท้ามา
ก็มันหนาวนะ
<laughs> โอ้ สวยนะครับผมดูน้องปอนลงไปซะแล้ว
วันนี้ ให้เน็ตจีนให้อ้วนตายโอ้วันนี้เรามาเจอ
ผม
น้ำใสมาก
ผมก็อยากลงนะเดี๋ยวผมก็ต้องหาซื้อรองเท้าไว้แล้วล่ะเพราะว่า
สวยจริงๆ
ผมเนี่ยต้องแบบเนี่ย
ตรงนี้จะลึก
ผมใส่
ไม่ได้กดเรคคอร์ด
รองเท้าแบบนี้ต้องหารองเท้าแตะมาใส่เนี่ยผมแบบ อันนี้คือไม่อยากลงเลยเพราะว่าใส่ทั้งรองเท้าใส่ทั้งอ่าถุงเท้านะขี้เกียจถอดแล้วกลัวรองเท้าเปียกมันจะ ยาก อ่า โอ้สวยสุดดูสิ ดูน้องปอนขนาดเอาเท้าลงไปในน้ำแล้วก็ยังเห็นเท้าอยู่นะใสกุ้งกิ้งเลย
น้ำซอง น้ำโคตรใสเลย
เออ
ใสแบบใสมากๆ
เรียกใสมากไม่ใช่โคตรใส
อ่ะโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะผมอยู่ที่แม่น้ำซองนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งของเมื่อวานนะเมื่อวานก็ขับรถไปเล่นฝั่งนู้นนะครับวันนี้ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับก็พวกเราก็ข้ามสะพานจากฝั่งนู้นนะครับเมื่อวานนะผมนะโอเคขอบคุณที่รับชมครับ